สวัสดีจ้าเพื่อนๆ ตามธรรมเนียมนะคะ ฉลองครบ600 ซับจ้า เย้ วันนี้มีตำถั่วแล้วก็ขนมจีนนะคะ แล้วก็ทอดไก่ ไก่ทอดไม่สวย <laughs> ก็เลยไม่เอามาโชว์ กินกันเลยเนาะ หิวแล้ว คุณพ่อกับเด็กๆไม่อยู่ก็เลยมีเวลาทำคลิปกินหน่อย ถ้าคุณพ่อกับเด็กๆอยู่ ไม่ได้ทำหรอก กินเลยจ้ะ เคี้ยวเสียงดังหน่อยนะ เส้นขนมจีนก็ลวกไม่ค่อยสวย ถึงขนมจีนไม่สวย แต่ฝีมือใช้ได้นะ ตำถั่ว ทำงานมาทั้งอาทิตย์เหนื่อยมากเลย ร่างกายยังต้องการเวลาในการปรับสภาพหน่อย เพราะว่าไม่ได้ไปทำงานตั้งปีครึ่งเนาะ เมื่ออาทิตย์ที่แล้ว ปวดไปตามเนื้อตามตัว นอนหลับสนิททุกคืน ไก่ทอดไม่ค่อยสวย มากินนำกันเด้อจ้า ส้มตำขนมจีนจ้า เห็นบ่อีกนิดเดียวจะถึงพันแล้ว แต่กิโลไมล์นี่ยังอีกยาวไกลเลย มันก็ยากแท้เนาะ แต่ไม่เป็นไร ตั้งใจทำคลิปออกมาเรื่อยๆ คงจะมี เพื่อนๆพี่ๆน้องๆสงสารเข้ามาดูให้อยู่หรอก ไม่ แต่อร่อยนะ ดูในกล้องอ่ะ มันอาจจะเห็นว่าไหม้มากนะ แต่ว่าข้างนอกอ่ะ มันยังเป็นสีน้ำตาลอยู่นะ กลัวเนื้อไก่ไม่สุกไง พอทอดไปทอดมาเอา แป้งไหม้เลยนะ เป็นคนที่ทำอาหารหน้าตาไม่ค่อยสวย แต่รสอร่อยมากนะ ชมตัวเอง <laughs> ปอเปี๊ยะทอดอ่ะ ฝรั่งติดใจ เขียนมาบอกให้ทำให้กิน ที่มองขึ้นไม่ใช่อะไรนะคะ เปิดรายการทีวีแล้วก็ปิดเสียงไว้ มาคำโตๆสำหรับเพื่อนใหม่นะคะ เดี๋ยวแอนจะทยอยกลับไปจับมือนะคะ ไม่น้อยใจนะ เพื่อนเก่า แอนก็จะพยายามไปคอมเมนต์นะคะ สำหรับบางท่าน แอนเข้าไปดูวิดีโอ แต่อาจจะไม่ได้คอมเมนต์นะคะ เพราะว่ากำหนดกฎของ YouTube เขาให้เข้าไปคอมเมนต์ได้แค่ 75 คน แล้วตอนเนี้ยมีเพื่อนหลักร้อยแล้ว มันก็เลยจะเข้าไปคอมเมนต์ได้ไม่ครบทุกคนนะคะแต่ถ้าท่านใด หมายถึงว่า มันก็อาจจะมีเหตุการณ์ที่ว่าท่านใดที่ มีความน้อยใจหรือว่า <laughs> คือแอนก็ไม่รู้ว่าจะอธิบายยังไงเนาะ เขาเรียกอะไรอ่ะจะกด unfollow หรือว่าเลิกติดตามก็ ไม่เป็นไรนะคะเพราะว่า เนาะ ก็ต้อง ทยอย เวียนไปคอมเมนต์เพื่อนๆ ทุกวัน เท่าที่ทำได้ ตรงนี้แอนเข้าใจนะคะ ถ้าเพื่อนใหม่คนไหนที่แอนยังไม่ได้ไปจับมือ เขียนไว้ใต้ปักหมุด ที่แอนจะเขียนไว้ใต้ คลิปของแอนนะคะ เดี๋ยวแอนจะรีบ กลับไปจับมือทุกคนเลยค่ะ ซดน้ำก่อน คุณพ่อกับเด็กๆเขาไป เล่นฟุตบอลกัน กับน้องชายของคุณพ่อคุณแม่ก็เลย ได้มีเวลาพักผ่อนหน่อย มีงานปาร์ตี้ตลอด เดี๋ยวก็จัดวันเกิดเดี๋ยวก็จัด เมื่อวานก็ ไป baby shower มา เดือนนี้เป็นเดือน จัด งานของคนรู้จักเยอะมาก ต้องออกทุกอาทิตย์แทบจะไม่ได้มีเวลาพักเลย เดี๋ยวจะเตรียมงานวันเกิดลูกสาวอีก ลูกสาวเกิดสิ้นเดือนนี้ แต่ต้องรอจัดนู่นแหละทุกคนพร้อมหน้าพร้อมตากัน เคี้ยวโดนเม็ดมะขาม สุดท้ายท้ายสุดแล้วนะคะ แอนก็ขอกราบขอบพระคุณนะคะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาเป็นเพื่อนกับแอนทั้ง600ดวงใจนะคะขอบคุณมากๆจริงๆค่ะ เราจะ ก้าวไปด้วยกันนะคะ แอนจับมือใครแล้วแอนไม่ปล่อยมือแน่นอนค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กด ไลค์กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องแอนสะใภ้เดนมาร์กคนนี้ด้วยนะคะ เราจะจับมือกันเดินไปด้วยกันนะคะ วันนี้แอนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวจะออกไปเดินตามหา สามีกับลูกๆก่อนค่ะว่าเขาไปเล่นฟุตบอลกันที่ไหน <laughs> ก็ อยู่ห่างไม่นาน ให้เขาออกไปเล่นแล้วก็คิดถึงเขา เป็นคนที่ติดครอบครัวมากๆค่ะ เพื่อนมีนะคะ แต่ว่า ก็แบ่งเวลาเนาะ <laughs> วันนี้แอนก็ขอลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ทุกกำลังใจนะคะ แอนอ่านทุกคอมเมนต์นะคะ แต่อาจจะไม่ได้ ตอบกลับนะคะ เพราะว่า คอมเมนต์เยอะมาก <laughs> แต่อ่านนะคะ จะใช้วิธีการกดไลค์แทนนะคะ แล้วก็กดหัวใจนะคะ แอนไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณนะคะ 600 ดวงใจดีใจจริงๆจ้า ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย